สองคิว
คุณผู้ชมคะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงนี้เป็นช่วงที่หลาย ๆ คนชื่นชอบมาก ๆ โดยเฉพาะในหน้าเองด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เราจะได้ใกล้ชิดกับศิลปินที่เราชื่นชอบมากกว่าเดิมนั่นเองแล้วก็อย่างที่เรารู้กันอยู่คุณผู้ชมค่ะเดือนนี้เป็นเดือนของวันพ่อนั่นเองนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะรวบรวมนะคะความรู้สึกความรักของคนที่รักถังเบียร์มากที่สุด แล้วก็ถังเบียร์รักคนนั้นมากที่สุดด้วยนั่นคือคุณพ่อ เราเริ่มกันที่น้องถังเบียร์ก่อนเลย
อืม
วันนี้ทีมงานของเราค่ะคุณผู้ชมได้ทำการไปที่บ้านของน้องถังเบียร์ในตอนกลางคืน
ถังเบียร์ไม่รู้
พูดเล่น จะไปขออนุญาตเข้าตามตรอกออกตามประตู
โอ้ทำเหมือนเจอไพ่
ไปไปไปแบบว่า ไม่ต้องบอกสิเก็บไว้ก่อน ไปไปไป
เย้
รู้ใช่ไหมอ่ารู้แต่ว่าเชื่อว่าความรู้สึกที่คุณพ่อของน้องถังเบียร์เนี่ยบอกกับน้องถังเบียร์น้องถังเบียร์อาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะประทับใจขนาดไหนเดี๋ยววันนี้แฟนๆได้ชมไปพร้อมกันเลยเชิญชมเลยค่ะ
อ๋ออยู่ด้วยกัน
นี่
สมัยไหนเนี่ย
นี่โคเทริโอป่ะเนี่ย
สวัสดีครับ ว่าคุณพ่อ
เดี๋ยวก่อนมันเป็นความจริงไม่ใช่เหรอทำไมหัวเราะล่ะ
น้องน้องเป็นเด็กขยันตอนเล็กๆเขาก็ใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นนักร้องตอนประมาณสองขวบสามขวบน้องก็เปิดเพลงอะไรขึ้นมาแล้วเขาหลับอยู่เนี่ยถ้าได้ยินเสียงเพลงปุ๊บก็จะตื่นทันทีเลยพ่อก็พยายามผลักดันให้ให้ร้องหลายๆเพลงนะเป็นเพลงลูกทุ่งมั่งสตริงมั่ง
เบียร์ดูโมโหนะครับหน้า
แล้วก็ก็พัฒนา
ดูโมโหอะไรสักอย่างนะครับ
เพลงสากล
เบก็ทำหน้าที่แทนพ่อโดยการเป็นเสาหลักครอบครัวคน อีก generation หนึ่ง ซึ่งเราก็ยึดแบบหลักเหมือนเดิมก็คือครอบครัวมาก่อน เราคิดแหละตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเรา เราจะทำยังไงที่จะ support ครอบครัวได้คือด้วยความที่พ่อแม่เราไม่มีอะไรตั้งแต่แรกเขาก็ต้องสู้ชีวิตมาแล้วทุกครั้งที่ล้มเนี่ยเขาจะ มี บางอย่างที่ทำให้เขาลุกขึ้นมาซึ่ง ทางเบียร์เองก็คงจะได้ อะไรแบบนี้มาจากทั้งคุณพ่อและคุณแม่ค่อนข้างจะเดินกันคนละเส้นครอบครัวเราคุณแม่ก็จะเป็นสายพ่อค้าแม่ค้าซึ่งเราเองก็จะเป็นสาย artist ซึ่งจะ การใช้ชีวิตการปฏิบัติตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันค่อนข้างใหม่มากสำหรับครอบครัวเบียร์ก็ทุกครั้งที่ทะเลาะกันเราก็จะคุยคุยกันจนเราเข้าใจว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่ในแบบนี้เราต้องทำแบบนี้เพื่ออะไร แต่ยังไงครอบครัวก็มาก่อนเหมือนเดิมครับ
พ่อประทับใจทุกเรื่องเลยนะคือประทับใจแต่ไม่พูด แล้วแต่ยิ้มอยู่ในใจ
พ่อเขาจะเป็นคนไม่พูดครับคิดถึงไม่พูดรักไม่พูดดีใจไม่พูดไม่พูดอะไรเลยแต่พ่อก็แม่ก็บอกว่าพ่อรักรักรักวิวมากคือ
โอ้โหพ่อ พ่อพูดหน่อยเถอะ
หวง ไปกับเพื่อนยากมากอะ เวลาเพื่อนมาส่งที่บ้านเนี่ยพ่อก็จะสแกนหัวจะหลดเท้าเลยว่า ยังไง
ถ้าเป็นห่วงเขาอ่ะ คือตอนเล็กๆอ่ะเขาเชื่อฟังเรา แต่ก็โตขึ้นมาเขาก็อยากใช้ความคิดอะไรของเขาเอง ใช่ไหมก็เลยก็เลยกลายเป็นว่าขัดขัดกันนิดน้อยแต่ว่าไม่ได้เกลียดเลยลูกอ่ะคือรักลูกรักมากรักเป็นห่วงเขาพูดแล้วน้ำตาซึม <laughs> ก็คอยเป็นกำลังใจให้น้องนะ ก็ เฟซบุ๊ก มั่งอะไรมั่งก็บอกไปอะไรเงี้ยคือเห็นบางทีเห็นลูก ลูกว่าดูนะเขาเหนื่อยอ่ะ เรารู้ว่าเขาเหนื่อยสงสารลูกบางทีพิมพ์ไปน้ำตาซึมไป บอกเอายังรักลูกสู้ๆนะอะไรเงี้ย จริงๆจริงๆแล้ว